เป็นนักแข่งที่ชอบรถเตี้ย
ใช่
เตี้ยก่อนแข่งหรือแข่งก่อนเตี้ย
เอารถคุณพ่อนี่แหละมาทำ สวัสดีครับผมบิ๊กนะครับขับ EG 4 ประตูคันนี้ครับ
คันนี้แต่ว่าบิ๊กแอบเป็นนักแข่งไม่ใช่แอบเป็นนักแข่งดิเป็นนักแข่งอยู่
ก็เป็นนักแข่งนะครับ อยู่ในสังกัด PT Magneton X Autobac นะครับ ก็ตอนนี้แข่งในรายการ PT Racing Series
ผมเคยเจอคุณขับ City Hatchback One Make Race อันนั้นคือรายการแรกของคุณไหมหรือแข่งหน้านี้มาก่อน
อ๋อ ผมแข่งก่อนหน้านี้มาก่อนขับ Vios มาก่อน VO
แล้วตอน City นี่ได้ขับ City ได้ยังไง
เป็นรายการที่ผมอยากขับด้วย แล้วก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ก็คือคุณสินเขาก็ให้ผมไปแข่งในรายการ Honda One Make Race ไปทดสอบฝีมือ เพราะว่ามันเป็นรถ Honda เนาะมันเท่าเทียมกันก็อยากทดสอบตรงนี้ก็ดีใจมากที่ได้ไปขับ
ตอนแรกๆตอนนั้นยังเป็นกติกาเกียร์เดิมอยู่ด้วยออโต้อยู่ด้วย
ใช่เกียร์ออโต้
แตกต่างกันไหมจากเราเคยแบบขับรุ่นอื่น manual มาเพราะอันนั้นน่าจะเป็นออโต้รุ่น
โห
One Make Race แรกๆหรือรุ่นแรกเลยมั้งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ก็แตกต่างมากครับ คือรถแข่งอะเนาะด้วยความว่าเราขับเกียร์ธรรมดามาตลอด แล้วมาเจอเกียร์ออโต้เนี่ยก็ต้องปรับตัวแบบยิ่งใหญ่เลยเหมือนกัน เพราะว่าการเร่งการ shoot อะไรไม่เหมือนกันเลยครับ ก็เน้น carry speed อย่างเดียวเลยออโต้
ผลงานเป็นไงบ้างครับ
ผลงานก็ปีแรกก็ได้แชมป์ประจำปีนะครับ แล้วก็ปีที่ 2 ก็รองแชมป์คลาส B
แต่วันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องแข่งนะครับด้านหลังนี่คือรถของบิ๊กเอง
ใช่ครับ เป็น Civic EG
4 ประตู
4 ประตู
เป็นนักแข่งที่ชอบรถเตี้ยด้วย
ใช่ใช่
เตี้ยก่อนแข่งหรือแข่งก่อนเตี้ย
เตี้ยก่อนแข่ง
เตี้ยก่อนแข่ง
เพราะว่าเราอ่ะดู YouTube มาตั้งแต่แบบเด็กๆเลย แล้วก็ YouTube มันก็จะมีแต่รถเมืองนอกเนาะมันก็เตี้ย stance มาเราก็ชอบมาตั้งแต่นั้น แล้วพอดีที่บ้านอ่ะมีเจ้า Civic พอดี ก็เลยแบบเอารถคุณพ่อนี่แหละมาทำค่อยๆโหลดทีละนิด
พ่อออกมาตั้งแต่ยุคเขาเลยป่ะ
ใช่ใช่คุณพ่อมาตั้งแต่ยุคป้ายแดงเลย
มือเดียว
มือเดียว
ไม่เรียกว่าติดมือเรียกว่าใช้อยู่ยันทุกวันนี้
เรียกว่าใช้อยู่แล้วเขาก็ยกให้ เพราะว่าจะได้มีรถขับไปเรียน ผมก็เอาคันนี้แหละเริ่มไปขับไปเรียน แล้วก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆ
เริ่มตั้งแต่ปีไหนที่เริ่มแบบเขาให้เรามาใช้เองแล้วตอนเรียนปีไหน
ตั้งแต่แบบจบม.6 เลยอะครับใช่แล้วก็แบบขับไปมหาลัย
ม .6 เลย
ครั้งแรกไม่รู้จะแต่งยังไง เราก็เริ่มจากเฮ้ยรถมันต้องท่อดัง แล้วก็ไปใส่ท่อก่อนเลย
คิดอะไรไม่ออกท่อก่อน
ตัดสปริงก่อนท่อก่อนเอาทรงก่อน
<laughs> อ๋อยังเป็นโช้คเดิมตัดสปริงเอาทรงก่อน
เอาทรงก่อนครับทำยังไงไปไม่เป็น เพราะว่าไม่เคยแต่งรถมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆแบบเก็บไปเรื่อยๆ ตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงถามช่างช่างผมอยากโหลดช่างบอกตัดสปริงเลยน้องจัดเลยพี่ <laughs> ซิ่งทั่วไปอ่ะ2 นิ้วสอดเงี้ย
อะไรเงี้ย
แล้วก็ค่อยๆแบบขยับ
เริ่มศึกษา
เริ่มหา reference ให้ตัวเองว่าเฮ้ยเราอะชอบแนวนี้นะแล้วเราจะไปยังไงก็ค่อยๆแบบศึกษาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ตอนนั้นคือเริ่มเจอแนวทางรถเตี้ยรถอะไรแล้วเริ่มอยากจะไปอย่างนั้นแล้ว
ใช่ เริ่มจากจะไปอย่างนั้นแล้วเห็น
อันนี้แหละวะที่เราชอบ
ใช่แบบสไตล์อเมริกาอะไรเงี้ยผมชอบดูแบบยางดึงๆนิดๆโหลดลงมา fitment อะไรอย่างเงี้ยครับตัดสินใจว่ายังไงมันก็ต้องมาแนวนี้แน่นอนเพราะว่าเราชอบรถเตี้ยชอบที่ความแบบทำไมขับแล้วมันเด้งๆจังอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมาแน่นอนผม ไม่ได้คิดว่ามันจะลำบากอะไร
ตอนนั้นยังไม่ได้คิดใช่
เพราะยังไม่ได้ทำก็เลยแบบผู้ขอเตี้ยไว้ก่อน
ใช่ ใช่ครับ
อะไรตามมาก็ช่างแม่ง
จริง